Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking.
อย่างวันนี้ครับเรามาอยู่ใน hide.io ครับเป็นเกม mobile นะครับแต่ว่าเรามาเล่นใน BlueStacks ในคอมนะมันจะแบ่งเป็นออกเป็น2ฝั่ง ฝั่งแรกจะเป็นฝั่งซ่อนนะครับอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นฝั่งหาส่วนในตอนนี้ที่เราเล่นอยู่เราได้เป็นฝั่งหานะครับวิธีการเล่นก็คล้ายๆ Prop Hunt นะครับตรงนี้มันจะมีหลอดต่อใจอยู่5หลอดนะครับถ้าเราตีผิดไป5ทีเราจะตายนะครับเพราะงั้นห้ามตีสิ่งของมั่ว โอเค อะไรน่าจะเป็นสิ่งแปลกปลอมอันนี้หรือเปล่า อันนี้ไม่ใช่เหลืออีก4ทีครับตีได้อีก4ครั้งอ่ะแปลงลบกระดานเฮ้ยกระดานซะใหญ่มี2อัน ถังขยะ อ้าวไอ้นี่ใช่เหรอวะ ชัดเลยกูตีอะไรกูเนี่ยเอ๊ะผมว่า ไอ้ในห้องนี้มันแปลกๆนะ ใครจะมาปลูกดอกไม้ไอ้ต้นกระถางหญ้านี่อ้าวเวลาเหลือ30วิครับโอกาสอีก2ทีตีมั่วแล้วทีนี้เจออะไรนี่ตีให้หมดอะไรน่าสงสัยบ้างไงอะไรน่าสงสัยบ้างมีอะไรน่าสงสัย ถังขยะหน้าห้องตรงนี้เพื่อนตีไปแล้วห้องนี้เตียง2อันห้องพยาบาลถังขยะถังขยะมี1อันถังขยะใต้โต๊ะอันนี้ใช่ละ เฮ้ยห้องนี้ไม่น่าใช่ว่ะใจกันดอกไม้ หน้าคอมตี เฮ้ยโหย4วินะตีอะไรก็ตีอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยไม่ต่อยเนาะโอ้โห นี่มันเกมจีบสาวอ่ะมีแฟนยังโอ้โหดูมันถามหลอดไฟไม่เอามันใหญ่เกินนะเฮ้ยเป็นถังเบียร์เราต้องไปซ่อนในห้องครัวครับตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ขอให้รอดขอให้รอดล็อกตัวแค่นี้น่าจะเนียนแล้วมั้งแล้วไอ้2ตัวนี้ไอ้กิ๊กก๊อกครับมาแอบอะไรเนี่ยไอ้อะไรเนี่ยว้าวเก่งมากกับดำพีปอะไรพิกอะไรชื่ออะไรมาเนี่ยโดนไหมล่ะ first blood เนี่ยโอ้โหบอกเลยว่ากากมากอะแล้วดูแชทอะไรเนี่ย ยังค่ะโสด <laughs> ชื่ออะไรเนี่ยมาทำไมเนี่ยแบบก็ เนียนนะดูชื่อก่อนดูชื่อก่อน นุกอาบนะครับเวล4อย่าลองของ อย่าไปตรงอื่นได้ไหมคือแบบมันเสียวหัวมากๆมันไม่ใช่ไม่มีหรอกเฮ้ย ตรงนี้ไม่มีเฮ้ยมันสงสัยเลยเนี่ยแล้วขี้สงสัยไง ไปใครหาเจอนี่ให้10 บาทเลยครับ10 กีบนะเอาไปเลย ว้าวฮิตเป็น1ฮิตครับ โอ้โหมันมีปาระเบิดด้วยกูว่ากูน่าจะไม่รอดโอ้โหเวลาเหลือ100วิครับโอ้โหมันแล้วไม่ต้องกลับมาก็ได้มั้งคือเมื่อกี้เพื่อนก็เพิ่งสำรวจยาขอโอ้โห โฆษณาเด้งอีก ในรอบนี้เราได้มาอยู่ในด่านโรงเรียนตรงนี้น่าจะเนียนเราได้เป็นเก้าอี้นะครับ เก้าอี้แอบแม่งตรงนี้เลยเก้าอี้ดำ เดี๋ยวนะ เก้าอี้สีดำ มันใช่เหรอเพื่อนผมน่าจะตายอะครับถ้ากูแอบตรงนี้ครับ เราว่าเราน่าจะมาแอบตรงนี้นะครับ โอเคเอามาเอาให้ตรงเอาให้ตรง ตรงยัง โอเคเดี๋ยวดูความ เนียนก่อน ไม่เป็นระเบียบเลยโอ้โหหรือโอ้ น่าจะตายว่ะเอาชิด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 หน่อย ขยับซ้ายนิดนิด มุมมันต้องได้มุมมันต้องได้ มุมมันต้องได้เนอะ ผมเนียนนี่แบบ ให้เซียนสัก10ตัว ผมต่อให้สัก10คนมาสำรวจห้องนี้จ้างให้ก็หาไม่เจอครับเพราะ เรื่องความเนียนนี่ผม number one เราไม่อยากจะคุย <laughs> แล้วในแชท ใครก็ได้ขอไลน์หน่อย What the fuck Hide.io เป็นเกมหาสาวเนี่ยว่าไปวันนี้วันวาเลนไทน์ด้วยโอ้โหไอพวกนี้ ใจคอนี่โหดเหี้ยมจริงๆแล้วทีวีนี่โอ้โห โอ้โห ห้องเรียนมีทีวีด้วยอ๋อได้ก็ได้อยู่แต่ว่าตรงนี้ไม่มีใครแอบเพื่อนๆครับ ไม่ต้องสงสัยก็ได้ <coughs> ก็นะก็ผมก็ไม่อยากจะคุยหรอกนะว่า skill การแอบของผมนี่เป็นอันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้ขนาดพระราชายัง กูยังไม่เลิกโม้อีก <laughs> รอบนี้เราได้มาเล่นในด่าน dungeon อ๋อได้เป็นทีมหาครับรอบนี้เดี๋ยวเราต้องจำ map ให้ได้นะครับว่าตรงไหนเป็นตรงไหนตรงนี้เป็นทางออกครับเรามาจำทางออกให้ดีๆตรงนี้มีโลงอยู่อันนึงศพแล้วก็ ถัง ทางออกจะมีถังเบียร์เล็กล้อ โอเคลงศพมีอันนึงนะตรงนี้จำไว้ให้ดีครับรอเวลานี่มานานแล้วเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ลงอ้าวเฮ้ยลาก่อย first blood จ้า อันนี้ก็ลาก่อยตรงนี้มันลอยได้ใช่เหรอ ไม่ใช่ว่ะตรงนี้ผมจำได้ดีครับไม่มีใคร รอดจากสายตาผมได้ตรงนี้ไม่มีสิ่งแปลกปลอมแล้วครับเดี๋ยวเราไปห้องต่อไปห้องอื่นๆไม่ได้จำเลยครับห้องนี้ถัง โอ้โหไม่ใช่ว่ะ เฮ้ยใครมันเนียนตรงไหนแล้วเนี่ยโอ้โหเพื่อนเพื่อนรัดเราแบบนี้ได้ไงอ่ะ โอ้ยคือถ้าเพื่อนไม่ต่อยเราก็ไม่ต่อยเหมือนกันนะครับ โอ้เขาเรียกว่าห่วงก้างไงเดี๋ยวนะไอหีบนี่มันใช่เหรอโอ้ทองคำมาลอยอยู่บนฟ้า เหลือโอกาสอีก2ทีครับโอ้ตายโอ้ตายห้องนี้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 ห้องโถงใหญ่มันหายากเพื่อนอย่าเพิ่งต่อยเหลือให้เรามั่งเพื่อน เราไม่เอา โอ้โหเลยโอกาสอีกครั้งหนึ่งครับจะมีใครมาเนียนตรงนี้เปล่าวะเผื่อมันกลับมาเนียนไงไม่มีเฮ้ยแล้วตรงนี้มีคำใบ้ครับคำใบ้คำใบ้ เขาชี้ไปด้านหลัง เหรอ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้มีลูกศรว่าชี้มาด้านนี้ มันมีเหรอวะมีระเบิดครับผมมีระเบิด เพราะงั้นเราจะปาตรงนี้ครับตรงนี้น่าสงสัยมากๆบูมไม่เจอใครเลยไอชิบหายผมว่าไอไหมันใช่เหรอ ไหมันเยอะไปนะต้องมีสักอันแหละที่เป็นของปลอมไหเนี่ยตรงนี้ไหเข้มไหจางตรงนี้น่าจะเป็นไหเข้มเพราะงั้นเราตีไหจางโอ้โห โอ้โหตรงนี้จังหวะนี้ครับ ตีอะไรก็ได้อะไรก็ได้โอ้โห ลาก่อยเพื่อนโอ้โหผมนี่จิตสัมผัสเอาละครับสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปแค่นี้นะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม